คืออะไรเนี่ยคายหยุดไว้ตรงนั้นนะเพื่อนเกิดอะไรขึ้นดาริวคายฉันผิดมาตลอดสิ่งนี้ในออฟฟิศไม่ใช่แค่สัตว์ป่าลองคิดดูสิ่งมีชีวิตชนิดนี้อยู่ในสถานะที่ไม่คุ้นเคยสัตว์ป่าชนิดใดที่อยู่ในสถานะที่ไม่คุ้นเคยก็ไม่สามารถหลบสายตาและซ่อนร่องรอยตัวเองได้หรอกนะมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดมากและอันตรายกว่าที่ฉันคาดไว้มันอาจจะเป็นสัตว์ ประหลาดตัวจริงที่เราอาจเผชิญอยู่ก็ได้ฉันกำลังปรับโครงการพิเศษของฉันให้เหมาะสมกับมากขึ้นเป้าหมายที่ใหญ่กว่า <laughs> ฮ่าฮ่าโอ้พระเจ้าดาริวคุณคงมีงานต้องทำเยอะแน่เลยเฮ้ยฉันควรไปทำงานให้เสร็จก่อนแล้ว ระวังตัวในออฟฟิศหน่อยนะคายฉันออกไปจับสัตว์หลายตัวและปล่อยมันไว้ตรงนั้น เพื่อทำหน้าที่เป็นเหยื่อล่อให้สัตว์ประหลาดนั่นแน่นอน ฮะฮะอะไรอะใช่แน่นอนขอบใจนะที่เตือนดาริว ฉันจะจับสัตว์ประหลาดตัวนั้นให้ได้แม้ว่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะทำก็ตามเจอกันพรุ่งนี้เพื่อน What the fuck รอบนี้มันเหี้ยอะไรเนี่ย ว่าอะไรวะเนี่ย โอ้เราต้องเหยียบมันด้วยวะโดนกูนี่กูเหยียบเลย เชื้อราเนี่ย เฮ้ย มีหนูอยู่ในนี้พวกมึงเข้ามาทำงานกันทำไมวะหนูหรือตัวอะไรวะดูแล้วไม่น่าใช่หนูนะเนี่ย กูเหยียบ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 โอ้กูเหยียบไม่โดน โดนล้างต่อล้างต่อ สะอาดว่ะ เฮ้ย หมาทอง ชิบหายแล้ว อย่าเดินมาทางนี้นะ เวรแล้ว กูกินเลยไม่ได้ไม่ได้มันเห็นเมื่อกี้มันเห็นนะทุกคน โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ <laughs> กูอิ่มเลยกูกินไป2ตัว อะไรวะเนี่ย ลดความเหรอทำเอาให้เกลี้ยง ดูต่อ ล้างเสร็จแล้วก็ดูต่อ ไม่ให้เราไปทางออกเลยวะมันไม่เห็นจริงเหรอวะ ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย อีสบายวะ สบายแต่กูกินไป2ตัว กู3ดาวเลยยังไม่ได้4ดาวเลย นี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าถึงยากที่สุดที่ฉันเคยรู้สึกไม่พอใจเมื่อเผชิญหน้ากับมัน ดีดาริว คุณโอเคไหม ยังจับมันไม่ได้เลย สัตว์ตัวนี้คิดว่ามันสูงและยิ่งใหญ่มาก มันหัวเราะเยาะฉัน ดูฉันหยุดมันไม่ได้อีกครั้งแล้วครั้งเล่า ราวกับว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้สามารถรับ ข้อมูลเกี่ยวกับทุกสิ่งในอาคารนี้ได้ จริงๆแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้อาจจะคุ้นเคยกับอาคารนี้อยู่แล้ว มีหลายวิธีที่บางสิ่งบางอย่างหรือบางคนจะสามารถได้รับข้อมูลแบบนั้นมาได้ โปรเจกต์พิเศษของฉันจะเสร็จสิ้นภายในคืนนี้ แล้วเจ้าสัตว์ตัวนั้นจะไม่มีที่ให้หนีไป และฉันจะกำจัดมัน คุณเคยเห็นใครต้องดับสูญไปบ้างไหมคาย ไม่หรอกแต่ริว ฉันต้องไปทำงานแล้วล่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะเพื่อน มันทำอะไรของมันวะ มันเล่นกูหนักแน่ เหมือนว่าไอ้ยามตัวนั้นมันจะพยายามอะไรวะจะนั่นเราเหรอ หาพิรุธเราเหรอ ชิบหายแล้ว เข้ามามึงโดนเด็กนะ โดนแดกเลย ไอ้พวกนี้เป็นไรชอบเดินเข้ามาหาหมาวะ อะไรเนี่ยมันให้มันเอาเทียนมาตั้งเยอะแยะ สะอาดแล้วหนึ่งที่ เหี้ยกูแดกเลย กูแดกเลย ไอ้พวกนี้เป็นอะไรวะ ชอบมาเดินเจอหมาไอ้พวกนี้นี่ <laughs> แม่งเกือบเห็น ดูให้หมด ดูให้หมด อุ้ยแตกเลย เอาแอบ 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 แม่งเอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว กูเอามากินตรงนี้ก็ได้วะ เฮ้ย กูมากินห้องนี้แหละ จะได้เลอะทีเดียว เหยียบ หนอนมาจากไหนวะ ดูดให้หมด โดน แดกแม่งหมด อะไรวะเนี่ยไอ้เหลืองๆนั่นขี้ใช่ไหมพี่เสื้อกูหยิบเลย แดกแม่งห้องนี้แหละ นอนไงไว้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปแล้วกูออกแล้วกูออกแล้ว ไงจบอีก1 วัน โอ้โหได้ไม่ถึง3 ดาว ที่ผ่านแล้ว มันเอากล้องมาติดว่ะทุกคน เวรแล้ว ยังไงเนี่ย ดูนั่นสิเครื่องที่ฉันสร้างมาบอกว่ามีมนุษย์หมาป่าอยู่ใกล้ๆตัวติดตามนี้มีกระจุกขนที่ฉันพบเมื่อคืนก่อนมันจะพาฉันไปหาเจ้าของขนของมันคุณคงไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอกใช่ไหมคาย ฉันไว้ใจคุณคายคุณฆ่าเพื่อนร่วมงานฉันไปกี่คนแล้วกี่คนแล้วไม่จำนวนนั้นไม่สำคัญอีกต่อไปอาจเป็นศูนย์ก็ได้ ฉันก็ยังไม่ให้อภัยคุณอยู่ดีคุณเป็นอันตรายต่อทุกคนไม่ว่ายังไงก็ตามคุณโกหกคุณโกหกฉันดาริวฉันแค่ต้องจ่ายค่าเช่าเท่านั้นโอ้ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเช่าอีกต่อไปฉันจะฆ่าคุณคายฉันจะทำให้แน่ใจว่าเครื่องในของคุณกระจายทั่วพื้นฉันจะเอาหางของคุณมาทำเป็นพวงกุญแจฉันจะสวมขนของคุณเป็นเสื้อขนสัตว์เจอกันเร็วๆนี้นะเพื่อน ชิบหายแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ รอบนี้มันไล่เราทุกคนรอบเนี้ยรอบนี้ต้องรีบตรงนี้รอบนี้ต้องรีบให้คนเห็นคนเยอะไม่ได้ให้คนเห็นเราเยอะไม่ได้มันต้องทำไปแล้วหนีไปนะเนี่ย ลำบากเลยทำไปหนีไปอ่ะมันอยู่ข้างล่างเราอ่ะ มาทางนี้ มาทางนี้กูอ้อมกูอ้อม ห้ามใครเห็นทั้งนั้น ชิบหายแล้วทางตันห้อง หรือนี่ มันอยู่ใกล้แล้วเหรอวะ ทำไมวงมันดูเหมือนวงมันจะเล็กลงวะ ชิบหายแล้ว มันมาแน่มาแน่ มาแน่มาแน่ อ๋อเหมือนมันจะเดินตามรอยเรานะ อ่าฮะอ่าฮะ น่าใช่น่าจะเดินตามรอยเรา มาสิวะ ฉีดทะลุกำแพงได้ไหมเนี่ย ใช่ใช่วะมันเดินตามรอยเราทุกคน ไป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 ห้องอื่นไปห้องอื่น มาห้องนี้ทำไมเอ่ย โอ้ยเฮ้ย อ้าวยิงโดนตุ๊กตา เฮ้ย เฮ้ย เอาขาดเลย ว่าตายนั่นไงกูว่าแหละ เป็นไงต่อ <laughs> อ๋อกูเก็บซากมึงต่อใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทีนี้จดหมายอะไรเอ่ย เฮ้ยได้ตังค่าจ้างแล้ว โอเคเป็นยังไงบ้างเอ่ยทุกคนเกมนี้วะ นั่นกูเห็น อะไรเนี่ย <laughs> เอาเป็นไงบ้างกับเกมนี้สนุกถ้าสนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าชอบตรงไหนก็คอมเมนต์กันได้นะทุกคนบ๊ายบายทุกคน